กุ้งพลอย พูดแล้วโพสต์ฟาดอย่ามายุ่งกับลูก ที่แท้หมายถึงเรื่องนี้ กุ้งพลอยออกมายืนยันแล้วว่าตนนั้นไม่ได้แซะอดีตสามี แต่แค่ดักคอผู้หญิงอื่นที่เข้ามาห้ามยุ่งกับลูกของตน ไม่ต้องยุ่งกับการทำหน้าที่ของแม่ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้กุ้งพลอย อดีตภรรยาหนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์โพสต์อินสตาแกรมฟาดถึงผู้หญิงปริศนาว่า อย่าเอาลูกกูมาส่งเสริมดันตัวเองจะทำอะไรเกรงใจลูกกูด้วย เดี๋ยวลูกกูสับสน กลัวแต่กู กลัวตัวมึงเองเหอะนะ อย่ามาสะเอะอย่ามายุ่งกับลูกกู อย่าให้พูดเดี๋ยวหนาว 2566 ได้เวลาเปิดปากและอย่ามายุ่งกับลูกกู กูจงอางยังหวงไข่ กูหวงยิ่งกว่าจงอาง จำไว้ ล่าสุดกุ้งพลอย เปิดใจผ่านสื่อแล้วค่ะ ชี้แจงถึงประเด็นข้างต้นบอกว่า ตนนั้นไม่ได้แซะอดีตสามี ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แค่ดักคอผู้หญิงอื่น ไม่ต้องมายุ่งการทำหน้าที่แม่ของตน ตนอุ้มท้อง9 เดือน ทำหน้าที่แม่ได้อยู่แล้ว